นะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Pro ของทาง Apple นะครับแล้วก็รอบนี้เหมือนเดิมเลยประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็น tier 1นะครับก็คือจะเปิดให้ Pre-order ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้หรือว่าคือวันศุกร์ที่ 13 กันยานะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายหน้าร้านหรือว่าคนที่ Pre-order ก็มีสิทธิ์ได้ซื้อก่อนเนี่ยในวันที่ 20 ก็ถือว่าเร็วมากๆนะภายในสัปดาห์ที่ 3 เราก็น่าจะได้จับตัวเครื่อง iPhone 16 กันหมดแล้วนะครับโดยรอบนี้ก็เปิดตัวเหมือนเดิมเลยนะครับมีทั้งหมด 4 รุ่นก็คือ iPhone 16 Pro 16 Pro Max นะครับแล้วก็ไอตัว iPhone 16 กับตัว iPhone 16 Plus นะครับสำหรับราคาก่อนเลยนะครับราคาเนี่ยเปิดมาแล้วนะครับเราไปดูราคาของตัว Pro กันก่อนนะครับอันนี้เป็นราคาจากทางหน้าเว็บของทาง Apple นะก็จะไม่ได้มีราคาโปรโมชั่นซึ่งผมลองเช็คแล้วนะครับตอนที่ผมกำลังอัดวิดีโอเนี่ยหลังจากงานเปิดตัวจบเนี่ยก็ทางพวกโอเปอเรเตอร์ต่างๆ AIS True dtac ยังไม่ได้อัพราคาลงไปนะครับว่าจะมีโปรลดเท่าไหร่คาดว่าโปรนะครับน่าจะมาประมาณสักช่วงวันศุกร์นะครับประมาณวันที่ 13เนี่ยเปิด Pre-order ปุ๊บโปรน่าจะออกแล้วว่าสมัครโปรเท่านี้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับสำหรับราคาของ iPhone 16 Pro นะครับiPhone 16 Pro เนี่ยต้องบอกก่อนว่ารอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับมันจะมีจอที่ใหญ่ขึ้นจากเดิมทั้งตัว Pro แล้วก็ Pro Max เลยนะครับ 16 Pro เนี่ยจอภาพขนาด 6.3 นิ้วราคาเริ่มต้นคือ 39,900 บาทแต่ว่าจะเป็นรุ่นความจุ 128 GB นะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมสมมติว่าเรากดเข้าไปดู 16 Pro เขาจะมีสีทั้งหมด 4 สีนะครับก็ตามข่าวลือเป๊ะเลยก็จะมีตัวสีใหม่เนี่ยเป็นสีที่ชื่อว่า Titanium Terrace หรือว่า Desert Titanium นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากในงานเปิดตัวจะเห็นว่าสีมีความคล้ายๆกับตอน iPhone 10s ที่เป็นสีออกทองๆหน่อยนะครับถัดมาก็จะเป็นสีไทเทเนียมธรรมชาติหรือว่าตัวไทเทเนียมปกติเลยเหมือนอย่างตอนตัว 15 Pro 15 Pro Max นะครับก็จะเป็นไทเทเนียมสีขาวก็จะออกสีปกติของเขาอะแล้วก็ตัวไทเทเนียมดำนะครับที่เป็นสีคลาสสิกของเขานะครับสีที่หายไปจากตอน 15 Pro Max ก็คือตัวสีน้ำเงินนะครับไม่มีแล้ว Titanium Blue นะครับส่วนเรื่องของราคาอันนี้เป็นราคาของตัว iPhone 16 Pro ก่อนนะครับเขาจะมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย4ความจุเลยก็คือเริ่มต้น128 กิกราคาก็จะ 39,900 บาทแล้วก็จะเป็นตัว256 GB เนี่ยราคาก็จะเป็น 43,900 บาทซึ่งถ้าถามว่าณวันนี้แนะนำความจุเท่าไหร่ผมก็จะ recommend เป็นตัว256 กิกนะเพราะว่าใช้งานได้สบายใจกว่านะครับถัดมาจะเป็นตัวความจุสูงขึ้นมานิดนึงเป็น512 GB ก็จะมีราคาอยู่ที่ 51,900 บาทสำหรับ iPhone 16 Pro แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ 16 Pro นะตัวจอ 6.3 1 TB นะครับ 59,900 บาทใครแบบถ่ายวิดีโอบ่อยๆเก็บรูปเยอะๆก็จัด1 TB ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปเล่นตัวจอใหญ่เลยนะครับก็คือตัว iPhone 16 Pro Max เนี่ยสีเหมือนเดิมนะขนาดตัวเครื่องใกล้ๆของเดิมแต่หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับเพราะขอบบางลงก็จะมีจอภาพขนาด 6.9 นิ้วนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยคือ 38,900 บาท หลายคนจะแบบเฮ้ยทำไมราคาดีดจากตัว iPhone 16 Pro เยอะจังนะครับ ถ้าจะเทียบจริงๆเนี่ยมันต้องเทียบที่ 256 กิกนะ เห็นไหม256 กิกเนี่ยในตัวเริ่มต้นของ 16 Pro Max นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 48,900 บาท 512 กิกเนี่ยคือราคา 56,900 บาท แล้วก็1 เทราไบต์นะครับ 64,900 บาท ส่วนต่างราคาก็ใกล้ๆของเดิม อันนี้คือราคาของตัว iPhone 16 Pro นะครับ ส่วนในรุ่นปกติมาตรฐานอย่างตัว iPhone 16 นะครับ iPhone 16 เนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมเลย 16 กับ 16 Plus นะครับ จอเท่าเดิมด้วยคือ 6.1 กับ 6.7 ถ้าเป็น iPhone 16 เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ ส่วนตัว iPhone 16 Plus เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 34,900 บาท ความจุที่มีระดับให้ไต่ก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสีกันก่อน สีเนี่ยมีทั้งหมด 5 สีนะครับ ก็เท่ากับตอนที่เปิดตัว iPhone 15 แต่ว่ารูปแบบของสีจะเปลี่ยนไปนะครับ สีไฮไลท์ของเขาคือตัวน้ำเงิน Ultramarine นะครับ อันนี้ก็ดูล้ำๆดีนะ ถัดมาจะเป็นสีเขียวอมฟ้านะครับ ที่ตอนแรกมันมีภาพหลุดมาเป็นสีเหมือนเสื้อเนตรนารี อันนี้ไม่เหมือนนะครับ ตัวจริงจะออกพาสเทลหน่อยๆ สีชมพูนะครับ สีชมพูนี้เฉดจะเข้มขึ้นมาจากตอน 15 นะครับ แล้วก็จะมีสีขาวกับสีดำที่เป็นสีมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวความจุเอง ถ้าเป็นตัวรุ่นปกติเนี่ย iPhone 16 จะมี 128 กิก 256 กิก แล้วก็ 512 กิกนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาตามระดับ รุ่น 128 กิกเนี่ยราคา 29,900 บาท ถ้าเป็น 216 กิกเนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยเป็น 33,900 บาท แล้วก็รุ่น 512 กิกะไบต์เนี่ยที่เป็นตัวท็อปสุดของ iPhone 16 นะ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 41,900 บาท ถ้าเกิดเป็นตัว Plus ก็จะราคาเพิ่มขึ้นมา ตามสเต็ปของเขานะครับ ก็จุดเด่นของตัว iPhone 16 เนี่ยในรอบนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงถามผมนะในรุ่นธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูที่ตัวชาร์ตเปรียบเทียบตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ iPhone ที่ Apple เขาเอามาเปรียบเทียบให้ดูกัน มีทั้งหมด 3 รุ่นก็คือตัว 16 Pro Max นะครับ 16 Pro แล้วก็ตัว iPhone 16 อย่างแรกนะครับ ถ้าเราไล่ดูไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีเรื่องของตัว ขนาดตัวเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูที่ตัว iPhone 16 Pro นะครับกับตัว iPhone 16 จะเห็นว่าเครื่องมันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าขนาดหน้าจอจะต่างกันนะครับ 16 เนี่ยจอมัน 6.1 เท่าเดิม 16 Pro จอจะใหญ่ขึ้นเป็น 6.3 แล้วก็ตัว 16 Pro Max เนี่ยจอใหญ่มากๆนะครับ 6.9 นิ้ว ในส่วนของเทคโนโลยีหน้าจอนะครับ iPhone 16 เนี่ยยังคงเหมือนเดิมแหละ เป็นจอ OLED เหมือนเดิมนะครับ ความละเอียดเท่าเดิม เรื่องของกระจกหน้าจอทนทานมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ ความสว่างหน้าจอที่สูงสุดเนี่ยเท่าเดิมกับตอน iPhone 15 ก็คือ 2,000 นิต แต่ว่าตัว iPhone 16 แล้วก็ตัว 16 Pro Pro Max เนี่ยเวลาลดความสว่างสูงสุดอะเวลาที่เราใช้งานในที่มืดมากๆเนี่ยมันสามารถลดความสว่างหน้าจอได้เหลือแค่ 1 นิตเท่านั้นทำให้ใช้งานได้สบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีเรื่องของตัวราคาเปรียบเทียบกัน แล้วก็เรื่องขนาด sizing หน้าจอที่ได้บอกไปนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัว iPhone 16 ที่ในรุ่นก่อนหน้านี้มันไม่มีเนี่ยก็คือตัวปุ่ม Action นะครับ อันนี้เฉพาะรุ่นปกตินะ ถ้ารุ่นธรรมดา ปุ่ม Action เนี่ยจะมีเหมือนอย่างตัว 15 Pro Max แล้วก็ในตัว iPhone 16 16 Pro 16 Pro Max มีปุ่ม Action ทั้งหมด และนอกจากปุ่ม Action มันเพิ่มเติมปุ่มที่ชื่อว่า Camera Control หรือว่าภาษาไทยใช้คำว่าตัวควบคุมกล้องเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นเหมือนปุ่มชัตเตอร์ แต่ว่าดูจากที่เขาใช้งานแล้วเนี่ย มันสามารถควบคุมกล้องถ่ายภาพได้หลากหลายคำสั่งมากๆ ในปุ่มปุ่มเดียวเนี่ยมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เปลี่ยนโหมดในการถ่ายได้ กด 1 ครั้งเป็นการถ่ายภาพ กดค้างเป็นวิดีโอ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ สามารถล็อกจุดโฟกัสอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าทำให้การใช้งานน่าสนใจมากขึ้นละกันนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ ตัวถ้าเป็นตัว iPhone 16 Pro นะครับ ตัวนี้ 16 Pro กับ Pro Max เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะคล้ายๆของเดิม คือกล้องวางเป็นตัวมุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิม บนฐานโมดูลสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว iPhone 16 เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบการวางกล้อง แต่เดิมเนี่ยถ้าเป็น iPhone รุ่นปกติเนี่ยกล้องเขาจะวางเฉียง แต่ว่ารอบนี้เขาวางกล้องเป็นแนวตั้ง คล้ายๆกับตอน iPhone 10 10s และเหตุผลหนึ่งที่วางแบบนี้เพราะว่ามันรองรับการถ่ายวิดีโอ ที่สามารถใช้งานบนตัว Vision Pro ได้นะครับ มันก็เลยต้องปรับรูปแบบของการวางตัวโมดูลกล้องใหม่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ซะด้วยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้เรื่องของตัวกล้องนะ สรุปแบบ recap คร่าวๆเลยเนี่ย ตัว iPhone 16 เนี่ย กล้องหลัก 48 ล้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ Fusion Apple ใช้คำว่า Fusion เพราะว่ามันสามารถถ่าย 2 เท่าได้แบบที่คุณภาพใกล้เคียงกับ Optical แล้วกันนะครับ แล้วมันสามารถถ่ายความละเอียดที่ 24 ล้านได้ มีกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านเหมือนเดิม แต่กล้อง Ultra Wide เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาคือสามารถถ่าย macro ได้แล้ว เพราะว่า Ultra Wide ของตัว iPhone 16 เนี่ยมันมี ตัว Auto Focus นะครับ อันนี้ถือเป็นครั้งแรกของ iPhone รุ่นปกตินะที่สามารถถ่าย macro ได้นะครับ ส่วนตัวกล้องของตัว 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคืออย่างแรกนะครับเซนเซอร์หลักเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็น Gen 2 และตัว 48 ล้านพิกเซลเนี่ยที่เป็นตัว Fusion นะครับกล้องหลักดีขึ้น ตัว Ultra Wide ความละเอียดสูงขึ้นนะครับเป็น 48 ล้านพิกเซล แน่นอนว่าเวลาถ่าย macro ก็จะได้ macro ที่ความละเอียดสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Telephoto รอบนี้เนี่ย Telephoto มันเป็นตัว Optical Zoom 5 เท่านะครับ ซึ่งสเปคเดียวกันทั้งตัว 16 Pro แล้วก็ Pro Max เลยจากที่ก่อนหน้านี้ในตัว 15 Pro 15 Pro Max เนี่ย กล้องมันซูมได้ไม่เท่ากัน รอบนี้ซูมได้เท่ากันแล้วนะครับ เป็นแบบ Teleprism ซูมได้เหมือนกันเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับ ความเทพของ 16 Pro กับ 16 Pro Max คือมันสามารถถ่าย Dolby Vision แบบ 4K ได้ที่ 120 เฟรมแล้ว แล้วก็ในงานเปิดตัวเนี่ยมีการแบบโชว์ให้ดูว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้างนะครับทำ MV ให้กับ The Weeknd มา ก็เท่สุดๆไปเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการซูมก็จะมีตัวอย่างให้ดูในทางเว็บไซต์ของเขานะครับ เห็นปะก็จะมี 0.5 1 2 แล้วก็ 5 เท่านะครับ ในขณะที่ตัว iPhone 16 เนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ 0.5 1 เท่าแล้วก็ 2 เท่านะครับ เรื่องของตัวด้านหน้าเนี่ยเป็น Dynamic Island เหมือนกันทั้งหมดเลย รอบนี้ก็เป็น Dynamic Island ทุกรุ่นนะครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ 16 เนี่ยแบตถ้าผมจำไม่ผิดใกล้ๆของเดิมนะครับจะมีตัว 16 Pro กับ Pro Max ที่เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูก็ได้ ตัว 16 Pro Max เนี่ยถ้าเราเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง 15 Pro Max นะครับ เห็นปะแบตเตอรี่เขาจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มทั้งตัว ความจุแบตเตอรี่ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของการจัดการพลังงาน ตัวชิป A18 Pro เนี่ยมัน ประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม แต่ว่ากินพลังงานน้อยลงค่อนข้างมากนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า 16 Pro Max เนี่ย ถ้าเทียบการเล่นวิดีโอนะครับ เขาจะเล่นวิดีโอได้นานสุด 33 ชั่วโมง ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น 15 Pro Max เนี่ยจะเล่นได้แค่ 29 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอนุมานได้เลยว่า 16 Pro Max น่าจะเป็น iPhone ที่แบตอึดที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมานะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ เราจะเห็นว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยทั้ง 3 รุ่นนะครับ 16 ทุกตัวเป็นพอร์ต Type C หมดแล้ว แต่ก็มีความแตกต่างเหมือนเดิมนะครับ พอร์ต Type C ของ iPhone 16 รุ่นธรรมดาเนี่ยมันก็ยังคงกักเป็น USB 2 เหมือนเดิมนะก็คือเชื่อมต่อข้อมูลได้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ถ้าอยากจะเชื่อมต่อข้อมูลให้เร็วเนี่ยก็ต้องเป็นตัว Pro นะครับเพื่อจะรองรับมาตรฐาน USB 3 นะครับ ก็เคลมไว้ว่าถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วขึ้นกว่าเดิม 20 เท่า เมื่อเทียบกับ USB 2 แน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ระบบ Face ID นะครับ ตัวระบบรองรับ 5G แล้วก็ตัว Ceramic Shield เนี่ยเป็น gen ล่าสุดเขาบอกว่าทนทานขึ้นกว่าเดิมนะครับ 50% แล้วก็ทนทานกว่ากระจกปกติทั่วไป 2 เท่า ถัดมานะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตัวชาร์จไร้สาย รอบนี้เนี่ย MagSafe เหมือนเป็น gen ที่ 2 นะครับ ก็ MagSafe Gen 2 เนี่ยสิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือแน่นอนตัวเครื่องนะครับที่รองรับก็จะมี 16 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max แล้วก็ตัวสายชาร์จต้องซื้อใหม่ถ้าเกิดว่าจะใช้ MagSafe Gen 2 ซึ่งไอ้ MagSafe Gen 2 ที่พวก iPhone 16 มันรองรับเนี่ย มันก็จะรองรับตัวมาตรฐาน Qi Wireless 2 ด้วยนะครับสำหรับตัว MagSafe Gen 2 เนี่ยนะครับก็จะชาร์จได้อยู่ที่ 25 วัตต์จากเดิมเนี่ยนะครับที่มันรองรับการชาร์จได้แค่ 15 วัตต์เท่านั้นในรุ่นก่อนหน้านะครับก็ถือว่าชาร์จไร้สายเร็วขึ้น แต่ไม่ได้พูดถึงระบบการชาร์จเสียบสายเลย ก็อนุมานได้เลยว่าชาร์จแบบเสียบสายเท่าเดิมนะครับก็คือ 27 วัตต์ไม่เกิน 30 วัตต์นั่นเองนะครับในเรื่องของตัวจอภาพเนี่ยนะครับ iPhone 16 Pro กับตัว iPhone 16 เนี่ยนะครับจริงๆเทคโนโลยีจอภาพถือว่ามาแบบใกล้ๆกันมากแล้ว แต่ก็ยังคงมีสิ่งหนึ่งที่ Apple กักไว้เสมอคือ เทคโนโลยี ProMotion นะครับหรือว่าไอตัวอัตรา refresh หน้าจอ 120 Hz เนี่ย ยังคงกักไว้ให้เฉพาะรุ่น Pro อยู่นะครับ ถ้าซื้อรุ่นธรรมดาจะได้แค่จอ 60 Hz แล้วก็ไม่มี Always On ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับไอตัว A18 Pro เนี่ยมันมีการประมวลผล เรื่องของตัวหน้าจอเพิ่มแยกต่างหากในขณะที่ตัว A18 ใน iPhone 16 เนี่ยมันไม่มีก็เลยใช้ไม่ได้หรือจริงๆอาจจะแค่กักเฉยๆก็ได้ไม่มีใครทราบนะครับเรื่องของความสว่างหน้าจอทำได้เท่ากันหมดเลยนะครับถ้าเราดูจากตารางตรงนี้นะครับจะเห็นว่าความสว่างทั่วไปในการใช้งานคือ 1,000 nit นะครับแล้วก็เร่งเฉพาะจุดเนี่ยในโหมด HDR เนี่ย 1,600 nit เนี่ยเท่ากันหมด แล้วก็ใช้งานกลางแจ้งเนี่ยในเวลาเฉพาะจุดเหมือนกันเวลาที่แบบเวลาจำกัดด้วยนะ 2,000 nit นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตอน 15 Pro Max เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็ทำค่าความสว่างเท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือค่าความสว่างต่ำสุดอันนี้คือที่1 nit นะครับนี่ถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าจะทำให้ iPhone เนี่ยที่เป็น iPhone 16 ทั้งหมดนะครับ ใช้งานในแบบที่แสงน้อยๆเนี่ยมันก็จะใช้งานได้สบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองอย่างที่ได้บอกไปนะครับ เรื่องของขนาดและน้ำหนักกันบ้างนะครับ iPhone 16 เนี่ยน้ำหนักคือ 170 กรัมผมคิดว่าไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักนะครับถือว่าใกล้ๆของเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 16 Pro เนี่ยอยู่ที่ 199 กรัมแล้วก็ 16 Pro Max คือ 227 กรัมเดี๋ยวผมเทียบตัว Pro Max กับ 15 Pro Max ก็ หนักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว iPhone 16 Pro Max แล้วก็เมื่อเทียบกับตัว 15 Pro Max นะแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะประมาณอยู่ที่ 6 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวชิปเซตกันบ้างนะครับชิปเซตเนี่ย ก็ถ้าเป็นตัว iPhone 16 Pro Max กับ 16 Pro เนี่ยจะใช้ชิป A18 Pro ซึ่งความแตกต่างระหว่าง A18 Pro กับ A18 แบบคร่าวๆเนี่ยคือเรื่องของตัว GPU Core นะครับมันจะเป็นแบบ 6 Core GPU ในขณะที่ตัว iPhone 16 ที่ใช้ชิป A18 เนี่ยเป็น GPU แบบ 5 Core แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องของความเร็วตัว CPU ด้วยซึ่ง Apple ไม่ค่อยบอกไปแล้วนะครับต้องรอได้เครื่องมาแล้วก็เดี๋ยวใช้ตัว Geekbench ในการ benchmark คะแนนออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนะครับรองรับ Apple Intelligence นะครับจริงๆ iPhone 16 ทุกตัวสามารถใช้งาน Apple Intelligence ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ iPhone ที่ใช้งาน Apple Intelligence ได้ก็จะมีแค่ iPhone 16 ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ iPhone 15 Pro กับ 15 Pro Max เท่านั้นเห็นปะถ้าเรากดเข้าไปดูในเว็บ Apple นะครับขณะที่สมมติฝั่งซ้ายสุดผมเปลี่ยนเป็นตัว iPhone 15 จะเห็นว่ามันไม่รองรับ Apple Intelligence นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเหมือนไฟบังคับไกลๆนะครับให้คนอัปเกรดมาเพื่อจะใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง Apple นะครับในส่วนของตัวสเปคกล้องถ่ายรูปนะครับเอาแบบเจาะลึกในเรื่องของโหมดต่างๆกันสักหน่อยเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวรุ่น Pro กับรุ่นปกติเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนึงเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขยับนะครับเอาเป็นตัว 16 Pro Max เทียบกับตัว 15 Pro Max แล้วก็ตัว iPhone 16 แล้วกันนะครับจะได้พอเห็นภาพระหว่างรุ่นใหม่รุ่นเก่าแล้วก็ตัว iPhone 16 ที่เป็นรุ่นใหม่ตัวปกตินะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือชื่อกล้องนะครับ Apple จริงๆมันใช้ชื่อตัวกล้องหลักของ 16 Pro เนี่ยว่ากล้อง Fusion นะครับแล้วก็ตัว 16 ใช้ชื่อว่า Fusion ด้วยเหตุผลก็คือ มันสามารถ ซูม 2 เท่าแบบไม่สูญเสียรายละเอียดหรือแบบ lossless ได้นะครับมันสามารถ optical zoom 2 เท่าได้เลยในแบบเทียบเท่าแล้วก็มันสามารถ merge ภาพนะครับจากตัวภาพเนี่ยให้เป็น 24 ล้านพิกเซลได้ก็เลยใช้ชื่อว่า Fusion ซึ่งจริงๆผมคิดว่า ตัวกล้องของ 15 Pro Max เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับใกล้เคียงกันนะ ทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างนะครับ ซึ่งในหน้าสเปคมันจะไม่ได้บอกคือตัวกล้อง Fusion 48 ล้าน เฉพาะตัว Pro เนี่ยนะครับ ตัวกล้องระดับ Pro ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ Gen 2 นะครับ ในขณะที่ตัว 15 Pro Max เนี่ยเป็น 48 ล้านตัว Gen เดิมนั่นแหละ แล้วก็ตัว iPhone 16 น่าจะเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับใน 15 Pro Max นะครับ ซึ่งก็ตามปกติของเขาเลย ส่วน Ultra Wide เนี่ยนะครับ ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ตัว 16 Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ ก็คือเป็น Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล ได้ความละเอียดสูงขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ถ่าย macro ได้ความละเอียดสูงขึ้นด้วย ส่วน Telephoto เนี่ย 12 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ส่วน iPhone 16 ก็จะไม่มีตัว Telephoto นั่นเองนะครับ ในเรื่องของระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะครับ มันก็มีทั้งตัว OIS มา แล้วก็มีตัว Sensor Shift นะครับ ตัว Sensor Shift เนี่ย ถ้าเป็น 16 Pro Max กับ 15 Pro Max เนี่ย เป็นตัวเดียวกันก็คือเป็นเวอร์ชัน2 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Sensor Shift ของใน iPhone 16 จะเป็นตัว Gen แรกนะครับ เรื่องของตัว Flash เนี่ยก็มีความแตกต่างเหมือนกันนะครับ Flash True Tone เนี่ย ถ้าเป็นตัว Pro Max เนี่ย ทั้งตัว 15 Pro Max แล้วก็ 16 Pro Max เนี่ย จะเป็นแบบปรับตามสภาวะได้ ก็คือปรับตามสภาพแวดล้อมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone 16 เนี่ย Flash มันจะเป็น True Tone ธรรมดานะครับ ส่วนที่เหลือก็คล้ายๆกันนะครับไม่ว่าเป็น Photonic Engine เอง Deep Fusion HDR5 อันนี้มีเหมือนกันนะครับ ภาพถ่ายบุคคลมีเหมือนกัน โหมดกลางคืนก็มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว Pro เนี่ย มันก็จะสามารถถ่ายโหมดบุคคลตอนกลางคืนได้นะครับ ในขณะที่ตัวธรรมดาทำไม่ได้นะ แล้วก็ไอสิ่งที่น่าสนใจคือ iPhone 16 Pro Max เนี่ย กับตัว 16 มันจะมีรูปแบบภาพถ่าย Generation ล่าสุดเหมือนคล้ายๆฟิลเตอร์ของมือถือ Android นะครับ อันนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของตัวการเคลือบสารกันแสงสะท้อนบนผิวเลนส์นะครับ อันนี้จะมีทั้งตัว 16 Pro Max แล้วก็ตัว 16 ซึ่งอันเนี้ยอัปเกรดขึ้นมานะครับ รุ่นก่อนหน้าอย่างพวก 15 15 Pro Max ไม่มีนะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งเหมือนกันของตัว 16 Pro นะครับ แล้วก็ตัว iPhone 16 ด้วยนะ ก็ถ้าเทียบความแตกต่างนะครับ 16 Pro ตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอที่น่าจะโหดที่สุดแล้วในบรรดา iPhone ทั้งหมด เพราะเป็นรุ่นใหม่เนาะ ก็จะสามารถบันทึกวิดีโอแบบ Dolby Vision ได้แบบระดับ 4K frame rate ให้เลือกเนี่ยหลากหลายมากๆนะครับ 24 เฟรม 25 เฟรม 30 เฟรม 60 เฟรม 100 เฟรม แล้วก็ 120 เฟรมนะครับ นี่คือโหดมากนะ แล้วก็ในตัวอย่างเขาเอาไปถ่ายพวกหนังพวกอะไรมา แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้กับ The Weeknd ด้วยนะครับ ส่วน iPhone 16 เนี่ยก็จะได้ Dolby Vision 4K 24 เฟรม 25 เฟรม 30 เฟรม แล้วก็ 60 เฟรมนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับตัว iPhone 15 Pro Max นะสำหรับตัว 16 ในการถ่ายบันทึกวิดีโอนะครับ โหมด Action เนี่ยมีเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ในเรื่องของการบันทึก log ต่างๆ อันนี้สงวนให้ตัว Pro เหมือนเดิมนะครับ รุ่นธรรมดาก็จะไม่มี แต่ว่าจริงๆ แล้วก็น่าจะใช้งานกันน้อย ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่ทำงานสาย production นะครับ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ iPhone 16 Pro เนี่ยปรับปรุงขึ้นมาคือเรื่องของตัวชุดไมโครโฟนนะครับเขาบอกว่าปรับปรุงเรื่องเสียงได้โหดขึ้นมากนะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟนเนี่ย 16 Pro เนี่ยมันจะมีไมโครโฟน 4 ตัวเขาบอกว่าคุณภาพระดับสตูดิโอเลยใช้ในการบันทึกตัวเสียงเนี่ยแหละสำหรับในการถ่ายทำวิดีโอนะครับสามารถลดเสียงลมได้แล้วก็มีการ mix เสียงได้อันเนี้ยตัวลดเสียงลมกับการผสมเสียงเนี่ยทำได้ทั้งตัว 16 Pro Max แล้วก็ตัว iPhone 16 ปกติเลยนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยน่าจะเป็นสเปคเดิมเลยนะครับคือกล้องหน้า True Depth 12 ล้าน f-stop อยู่ที่ 1.9 นะครับ แต่ก็จะมีเรื่องของตัวการบันทึกวิดีโอนั่นแหละที่ 16 Pro Max มันสามารถถ่าย 4K 120 เฟรมได้ขณะที่รุ่นอื่นทำไม่ได้เลยนะครับ เรื่องของระบบการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นพวก 5G แล้วพวกนี้ก็สเปคคล้ายๆเดิมนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาตามสเปคของตัวชิปที่มันรองรับเนี่ยก็ 5G ดูดีขึ้นนะครับในตัว 16 Pro แล้วก็ตัว 16 เลย ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับถ้าเป็น iPhone 16 ทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็น 16 16 Plus 16 Pro 16 Pro Max เนี่ยจะรองรับ Wi-Fi สูงสุดมาตรฐาน Wi-Fi 7 นะครับ พร้อม MIMO แบบ 2x2 ในขณะที่จะเป็น iPhone 15 Pro Max หรือ iPhone 15 Series เนี่ยจะรองรับแค่ Wi-Fi 6E เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความแตกต่างแบบหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับเรื่องของการปลดล็อกก็จะเป็น Face ID เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รองรับพวก FaceTime อะไรพวกนี้เหมือนเดิมนะครับพวกนี้ก็รายละเอียดยิบย่อยอันนี้จะเหมือนเดิมแล้วจะมีแค่ตรงเรื่องของการชาร์จที่มีความแตกต่างกันซึ่งก็อธิบายไปให้ฟังกันแล้วนะครับว่าตัว 16 Pro แล้วก็ตัว 16 เนี่ยมันรองรับ MagSafe ที่มันชาร์จได้เร็วกว่าแล้วก็รองรับตัว Qi Wireless 2 นะครับในขณะที่ 15 Pro Max เนี่ยมันจะรองรับ MagSafe แค่ตัว Gen 1 เท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปเรื่องของราคาแล้วก็มีการเปรียบเทียบตัว iPhone 16 กับตัว iPhone 15 ให้ดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนจากไปเนี่ยเดี๋ยวเรามา ลองกดเลื่อนดูสีของ iPhone 16 Pro นะครับในทุกๆมุมกันดูดีกว่านะครับสามารถเข้ามานั่งเล่นได้ในเว็บของทาง Apple เองนะครับ ก็อันนี้เราเริ่มที่ตัวสีไทเทเนียมธรรมชาติผมคิดว่าน่าจะเป็นโทนเดิมแหละเป็นไทเทเนียมออกแบบบางมุมก็จะออกสีไปโทนเหลืองๆหน่อยนึงนะครับเนี่ยแบบนี้มันจะเปลี่ยนตามของมุมที่แสงตกกระทบนะครับ อันนี้คือตัวสี Natural Titanium นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max นะแล้วก็สีใหม่นะครับก็คือสี Desert Titanium อันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงจากตอนแรกที่เป็นภาพ render ไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนแรกสีมาแบบเข้มจัดเลยอันนี้ก็ดูสีอ่อนๆหน่อยนึง ฝาหลังเนี่ยดูนวลๆนะครับตัวขอบเนี่ยก็จะดูเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงออกแนว rose gold นะสำหรับในมุมผมนะครับสำหรับตัว Desert Titanium นะครับ แล้วก็ตัวไทเทเนียมขาวหรือว่า Titanium White นะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบออกเงินๆไปเลยแล้วก็ฝาหลังเป็นสีขาวอันนี้ก็เป็นสีคลาสสิกนะครับอยู่มาทุก gen จริงๆ กับสุดท้ายคือตัวไทเทเนียมดำนะครับ Titanium Black ก็จะไม่ได้ดำมากนะครับ ข้างหลังก็จะออกแบบเป็นสีดำเฉดอ่อนๆหน่อย แต่ว่าตัวบริเวณขอบก็จะ อันนี้น่าจะคล้ายๆของเดิมเลยสำหรับตัว Titanium Black นะครับ ก็มีให้เลือกประมาณ 4 สีนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro แล้วก็ถ้าเป็นตัว iPhone 16 เฉยๆก็มีให้เลือก 5 สีอย่างที่ได้บอกไปนะครับ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างรอบนี้ราคาโอเคไหม แล้วก็สเปคความน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ